วายลมมัน
ร้อน
แต่นึกว่าแต่คันซ้ายไม่ใช่แต่คันลุ่มไม้ตัวเอง
อ่านเบื้องหลังเหรอพี่ เหรอ อ่านเบื้องหลังเหรอ เบื้องหลัง
ถึงสักที
แล้วนี่สวิสไปอยู่ไหนคะเนี่ย
เป็นเรื่องที่ตลกนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามาก็มาแต่กลางวันกลางคืนไม่เคยอยู่
กลางคืน กลางคืน
<laughs>
หนูได้ยิน
จะแค่ไหน จะแค่ไหน ก็เที่ยวให้เขาฟรีๆน่ะสิแหมแค่นี้ยังจะมาทำคุยอีกอย่างนั้นเหรอโธ่ คนอย่างแกน่ะนะเป็นแต่เพียงคู่ขาเขาก็ละเมาะแหละ ก็ให้ฟรีสิเขาก็ต้องชอบอะสิ
ล้อมเงียบ
Beyond the shore, we'll kiss just as
เขามาเองอ่ะ ผม
ไอ้เหี้ย ใช่สิ เพราะฉะนั้นหนูถึงจะต้อง ไม่เป็นไร
ใช่เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวโทษที เดี๋ยว
ชื่อเหี้ย
พี่อีทบอกเรา
ชื่ออะไร
ไปทานข้าวกัน
ไม่แล้วค่ะขอหนูทำงานต่ออีกแป๊บเดียวค่ะ หนูไม่รู้ เหมือนกันน่ะว่าชื่ออะไร ก็เห็นเขาเรียกกันแต่ว่าผู้อำนวยการผู้อำนวยการ ก็จะทำมาอ๋อโทษค่ะ
เวลาตกใจนะครับ คนก็จะทำอะไรแปลกๆที่ปกติไม่เคยทำหรือทำไม่ได้ เรียกว่าจิตใต้สำนึกมันเป็นตัวสั่งแล้วครับ
ไม่จริงหรอกมั้งหมอ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมเนี่ย ทำอะไรโดยมีความ สติอยู่เสมอ อะไร
โดยมีบกกันทั้งนั้นนะฮะ ไอ้ตัวผมมันก็ไม่เท่าไหร่นะคิดถึงแต่แม่เท่านั้นนะครับ ป้าครับตกลงโอเคมาอยู่กับพวกเราไหมครับเนี่ย
ให้ป้าอยู่นี่
ครับผม
อุ้ยไม่รับประทานหรอกค่ะ แค่โดนพายุหนเดียวนะเกือบตายเนี่ยคืนจะต้องให้อยู่ที่นี่ตลอดไปตายก่อนอายุอันสมควรไม่เอาหรอก
โอ้โหแต่น่าเสียดายนะครับน่าจะอยู่ต่ออีกนานๆ คุณหนูก็เหมือนกันนะครับ ทุกคนบนเรือบ่นว่าอยากให้คุณหนูอยู่
พูดจริงหรือเปล่าคะ โอ้ยเจ้าพวกคุณเอ้ยอยากจะฟังคำนี้มาตั้งนานแล้ว กลับเถอะนะจะได้หมดเวรหมดกรรมกันสักที ถ้าอย่างนั้นกลับกันแต่เช้าเลยไหมคะ
กลับไปคราวนี้ เรากับอิตาผู้การจะได้เลิกยุ่งกันเด็ดขาด บ้าคุณ พูดอะไรน่าเกลียด
ผมทำได้นะฮะ หลอด
Don't make 'em like they used to.
อาจจะใช่ คุณหนูผมให้คนเข้าไปออกแบบไอ้ห้องจัดเลี้ยงของเราแล้ว
ความจริงไม่เห็นต้องจัดอะไรใหญ่โตเลยค่ะ หนูว่า เราน่าจะเลี้ยงที่บ้านแล้วก็เชิญแขกสัก50 คนก็พอดีไหมคะ
ไม่ดีหรอก ยังไงยังไงเนี่ย ผมจะต้อง เลี้ยงให้
เอองานแล้ว
And it seems like the seasons are passing me.
ไม่ดีแหละครับ ถ้าผมได้
To hold on to rough times.
คุณมองทางอื่นแล้วกัน
It goes on, so count on me, and I'll count on you. You can lean on me. Two of us are stronger.
ผมผิดเองผมผิดเองโอเคครับโอเคโอเคอันนี้ชัวร์
ไม่ดีแล้วครับถ้าผมได้ตัวคุณหนูมาผมต้องทำให้สมเกียรติกับผู้หญิงที่ผมรัก ผมติดต่อคุณพิมพิไลเลขา ติดต่อกับพี่ไลเล ติดต่อกับคุณพิไลเลขาไว้เรียบร้อยแล้วครับไม่เอาเรื่องนี้คุณหนูติดต่อเองดีกว่าไม่รู้ว่าเขาจะจัดห้องให้ถูกใจคุณหนูเปล่า
To any fire, we'll carry on.
ตั้งสมาธิตั้งสมาธิ